Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์ชมพู่นะคะในช่องชาวเปรูพาดูรถนะคะอ่ะวันนี้อยู่กับเจ้าคันนี้เลย Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะคะ เป็นสีขาวเดิมสวยๆ จากโรงงานเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้มีความพิเศษยังไงบ้างอ่ะไฟหน้าสวยๆ ของน้องนะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะล้อแม็กอลอยโลโก้ Honda เปลี่ยนยางให้ปีใหม่ๆเลยนะ สีขาว clean clean สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เปิดมาชมด้านในตัวรถกันเลยอ่ะด้านในตัวรถนะคะ มาด้วยโทนสีดำนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะ เครื่องเล่นเสียงหน้าจอทัชสกรีน เป็นระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ที่สำคัญเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเอง เจ้าของเดิมใช้งานน้อยมากเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปชมห้องโดยสารด้านหลังกันเลยนะ เปิดมานี่ความพิเศษอยู่ตรงนี้ค่ะพี่คะน้องสามารถพับเบาะลงได้เก็บได้ห้องโดยสารด้านหลังกว้างขวางมากเลย มาด้วยโทนสีดำเช่นเดียวกันนะคะอ่าเก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะพี่ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันเลย นี่เลยนะ เดี๋ยวเซลล์ชมพู่พาชมด้านหลังนะคะ เปิดมานี่ เก็บสัมภาระได้แบบจุกๆเลยนะ เหมาะสำหรับเดินทางต่างจังหวัดขนของเยอะๆนะ อ่ะบอกได้เลยว่า HR-V คันนี้สามารถใส่มอเตอร์ไซค์เข้าไปได้หนึ่งคันเลยนะพี่ หรือจะเป็น feel ไปกางเต็นท์แคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนอนดูดาวได้เลยนะคะ ความพิเศษมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าเซลล์ชมพู่ไม่ขายเนาะลดราคาให้เลย ห้าหมื่น บาท เหลืออยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องสวยๆกันเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน นี่เลยเปิดมาห้องเครื่องยังใหม่อยู่เลยนะคะอ่ะเป็นเครื่องยนต์ พันแปดร้อย นะคะ เครื่องเดิมๆนะ บอกได้เลยว่าซื้อรถกับอัมโฮมคาร์ของเรา ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อกอใหม่มาแน่นอน รถคันนี้ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเอง เน้นย้ำนะคะ ลดราคาให้ ห้าหมื่น บาท เหลืออยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะอ่ะใครอยากได้รถคันนี้หรือสนใจรถคันนี้เนาะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นจองรถแค่ เก้าสิบเก้า บาท ช่วยผ่อนนาน หนึ่ง ปีเต็มเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเซลล์ชมพู่จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ด้านล่างนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องชาวเปรูพาดูรถด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย